ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมานะครับลองเอ่อผมซื้อไส้กรองน้ำใหม่นะครับ เราซื้อมาตามเว็บไซต์ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นเว็บ Shopee หรือเว็บออนไลน์ต่างๆครับนี่เราจะรู้ได้ไงว่าไส้กรองที่เราซื้อมาเนี่ยครับมันเป็น มีประสิทธิภาพหรือเปล่าหรือมีคุณภาพหรือเปล่าครับซึ่งเราไม่รู้เลยนะครับ อย่างตัวแคปซูลพวกนี้เราไม่รู้เลยว่า มันมีคุณภาพหรือไม่ครับนะครับวันนี้ผมมีวิธีการทดสอบแบบเบื้องต้นคร่าวๆนะครับโดยใช้เครื่อง ชั่งน้ำหนักนะครับ เอ่อก่อนอื่นผมขอเล่าประสบการณ์ก่อนครับโดยเฉพาะไส้กรองที่เป็นแคปซูลแบบนี้นะครับ ยี่ห้อเอ่อ อาจจะเป็นยี่ห้อพวกนี้ครับยี่ห้อประสบการณ์ตรงคือยี่ห้อคอโรนาแล้วนะครับนะครับ มันจะ มันจะกวางครับนะครับมันจะกวางครับ อันนี้อันนี้ถือว่าโอเคครับมันหนึบนะครับมันกวางแบบไหนครับเหมือนว่ามันใส่ตัวไส้กรองไม่เต็มนะครับเสียงแบบไหนเสียงแบบนี้ครับเดี๋ยวตัวนี้ผมทดสอบตัวนี้ให้ดูครับ ประมาณนี้ครับเสียงแบบนี้ครับ เนี่ยประมาณนี้ครับนี่ไส้กรองเรซิ่งครับ มันจะประมาณนี้ครับแคปซูลที่ใส่ไม่เต็มครับที่ประสบการณ์ที่เจอครับ แต่ตัวนี้โอเคครับร้านนี้โอเคครับ เนี่ยเสียงแบบนี้ครับได้ยินไหมเนี่ย เสียงมันจะหนึบๆแบบนี้ครับ ถือว่าโอเคครับร้านนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมคลิปหน้าผมจะมาทำการทดสอบดูว่าถ้าเราแกะไอ้ตรงซีลตรงนี้ออกนะครับแล้วก็ ลองใส่ เอ่อมาดูว่าถ้า เราเอา สารกรองใส่เข้าไปนะครับมันจะ มันจะเป็นแบบไหนนะครับนะอันดับนะครับทีนี้ผมจะมา พาทุกท่านมาว่าชั่งน้ำหนักนะครับว่าไส้กรองที่เราได้มาคุณภาพไหมครับ อ่าไอ้พวกนี้ไม่มีประเด็นครับนะครับ ก็ มันมีประเด็นพวกนี้ครับ ที่เป็นแคปซูลพวกนี้ครับ แม้แต่ลิสซิ่งพวกนี้ครับ ใส่มากใส่น้อยเท่าไหร่หรือว่าเป็นพวก เอ่อ ซี พี โอ คาร์บอนอย่างนี้ครับนะ เดี๋ยวมาดูกันครับเอาเริ่มจากเรซิ่งเลยนะ ไปเริ่มจาก พี พี ครับ เริ่มจาก พี พี นะครับ โอเค พี พี นะผมลองตั้งดู พี พี นะครับค่าที่อ่านได้ประมาณหนึ่งร้อยเก้ากรัมครับ เอ่อไส้กรองผมไม่ได้แกะซีลนะครับให้ช่างแบบมีซีลพลาสติกเลยนะครับอาจจะ ค่าอาจจะราวๆนี้ครับนะครับร้อยหนึ่งร้อยสองหรือร้อยหนึ่งครับ โอเค ต่อไปเริ่มจาก คาร์บอนนะครับเอ่อ ซี ที โอ คาร์บอน นะครับ เป็นแบบ นี้ครับ ลองชั่งดูครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบกรัมครับ ไปก็เริ่มจากเรซซิ่งนะครับ ช่างดูครับเรซซิ่ง ก็ประมาณสี่ร้อยหกสิบหกกรัมนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ต่อไป แคปซูล นะครับแบบแคปซูล สองจุดห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อคอร์ดัสครับ มันคงจะวางตั้งไม่ได้นะ ผมวางนอน ถ้าวางตั้งเราก็จับได้ไหมเอ่ย ลองวางนอนดูครับ เอาโอเค ก็อยู่ประมาณที่ สามสิบ สามร้อยหกสิบสอง กรัมจุดเจ็ดนะครับ สามหกสอง นะครับ เป็นกรัม ลองตั้งดูครับว่ามันได้เท่าเท่ากันไหม ก็เท่ากันนะครับ นี่ผมใช้มือจับไปเนาะ ตั้งไม่ได้ก็เอานอนครับ วัดแนวนอนแล้วกันครับ ตัวนี้ครับที่ผมเคยเจอประสบการณ์ครับที่ มันกวางครับนะครับ อันนี้ถือว่าหนึบนะ ผมจะทำไงให้ทุกท่านได้เห็นว่ามันตั้งแล้วมันน้ำหนักมันเท่ากันหรือเปล่า ก็รสเฉลี่ยประมาณนี้ครับนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้แกะอะไรออกนะครับ ต่อไปก็ตัวสุดท้ายครับก็เป็นตัว แคปซูลนะครับ หนึ่งจุดสอง นิ้วครับ ก็ชั่งเลย ก็สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดกรัมครับ ลองตั้งดูครับ โอเคก็ประมาณนี้เนาะคร่าวๆนี่คือทั้งหมดของไส้กรองครับที่มาแนะนำวิธีการ ดูเบื้องต้นครับว่า มีประสิทธิภาพไหมครับดูจากการน้ำชั่งน้ำหนักนะครับว่าเขาใส่สารกรองเยอะหรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าทุกไส้กรองนะครับน่าจะมาจากถ้ามาตรฐานครับน่าจะมาจากโรงงานเดียวกันนะครับ โอ้ มาจากโรงงานเดียวกันนะครับ สิ่งที่ผมเจอนะครับ อาจจะ ตัวนี้ที่ผมเจอครับ แคปซูลตรงนี้ ซึ่งเห็นกับซึ่งมันถูกกว่าร้านมันถูกมากครับถูกกว่าทั่วไปเลยครับมันจะเป็นพลาสติกที่ ไม่สีขาวนะครับจะเป็นสีแบบ ขาวออก ใสๆนะครับนะดูง่ายๆสีขาวใสๆครับ ตัวนี้เป็นสีขาวข้นๆก็ถือว่า โอเคครับให้ดูที่สีนะครับสังเกตที่สีครับตอนที่ผมได้มาผมก็ลืมถ่ายให้ดูเนาะ ว่ามันต่างยังไงครับเดี๋ยวถ้าผมเจออีก ผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูครับว่า ของที่มีคุณภาพนะครับกับของไม่มีคุณภาพเป็นยังไงครับ ไส้กรองครับใช้ นะครับแนะนำครับการใช้ไส้กรองก็ถ้าเป็นน้ำประปาครับหนึ่งปีอยู่ได้ครับผมใช้หนึ่งปีค่อยเปลี่ยนนะครับ ไม่ต้องหกเดือนนะครับ ทุกไส้กรองพวกนี้นะครับสี่ห้าตัวเนี่ยใช้หนึ่งปีถือว่าคุ้มค่าครับกับเงิน ประมาณไส้กรองพวกนี้ประมาณไม่เกินห้าร้อยครับ ไส้กรองธรรมดาครับมาตรฐานธรรมดานะ ไม่ต้องมีกากมะพร้าวกากมะพร้าวอะไรสักอย่างนะครับ นะครับก็อยู่ประมาณปีหนึ่งเปลี่ยนครับถือว่าใช้ได้ นะครับ ตัวที่ผมได้มานะครับอย่าเห็นของถูกครับไส้กรองครับเห็นของของถูกนะครับว่าถูกกว่าร้านอื่นนะครับ คุณอาจจะได้สินค้าที่ไม่มีคุณภาพนะครับ ก็เอาในราคาที่เป็นมาตรฐานนะครับเพราะว่าผมลองมาแล้วนะครับถึงมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ ก็ตัวนี้ผมบอกเลยว่า ดูง่ายๆอีกทีหนึ่งคือมันเป็นไส้กรองที่เป็นสีขาวๆข้นนะครับ ไม่ใช่ขาวใสนะครับอย่างนี้โอเคเลยครับดูง่ายครับ นี่ครับ โอเคก็ขอจบการนำเสนอวิธีการดูไส้กรอง ที่มี ประสิทธิภาพเบื้องต้นก็ไว้คร่าวๆเท่านี้ครับ